อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะสตูลปาเต๊ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้มาจัดโปรผ้าปาเต๊ะลายตรังกานูนะคะ ตรังกานูก็คือรัฐหนึ่งของประเทศมาเลเซียนะคะ เป็นลายฮิตของรัฐนั้นๆนะคะ ลายนี้มีแค่7สีเท่านั้นนะคะ ที่วันนี้มาจัดโปรมีแค่7สี มาในราคาส่งเพียงผืนละ140 บาทนะคะ ย้ำว่า140 บาท ส่งฟรีค่ะ ปลายทางบวกเพิ่ม20 บาทนะคะ ท่านใดที่โอนไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกโอนก็เก็บปลายทางได้นะคะ บวกเพิ่ม20 บาทค่ะ ชิ้นนี้เบอร์1นะคะ ลายก้นเนี่ยก็คือจะเป็นลายนี้เหมือนกันหมดเลย จะต่างกันที่ตะโพกนะคะ ตะโพกสีชมพู ผืนนี้ตะโพกสีชมพูบานเย็นนะคะ นี่ ต่อมาเบอร์2ค่ะ ชิ้นนี้เบอร์2ตะโพกจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ที่พิเศษสุดก็คือเย็บแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าเย็บเพิ่ม10 บาท 20 บาทนะคะ ทางร้านเย็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมนุ่งเลยค่ะ พร้อมนุ่งได้เลยนะคะ ชิ้นนี้เบอร์2นะคะ ต่อมาเบอร์3ค่ะ เบอร์3ตะโพกสีม่วงนะคะ เบอร์3จะเป็นตะโพกสีม่วง น้ำแรกให้แยกซักก่อนนะคะ เนื้อผ้านิ่มใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนด้วยนิ่มมากๆเลยนะคะ เป็นลายละเอียดลายสวยนะคะ เป็นลายฟาดละเอียดเลย แล้วก็เบอร์4นะคะ เบอร์4ตะโพกสีฟ้านะคะ ตะโพกสีฟ้าสีจริงจะสว่างกว่าในกล้องนะคะ เบอร์5ตะโพกน้ำเงินค่ะ ตะโพกสีน้ำเงินนะคะ เบอร์6สีม่วงนะคะ ม่วงสว่าง ชิ้นนี้นะคะ เบอร์6ก้นเขียว แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตะโพกสีเขียว มีแค่7สีเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่อยากได้ชิ้นไหน เบอร์ไหนหรือว่าอยากได้เบอร์ไหนสีไหน2ผืน หรือกี่ผืนก็บอกได้นะคะ ที่ร้านเตรียมสต็อกไว้ให้คุณเยอะเลยค่ะ สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ